สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย ดวงของคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 24 มีนาคม 2564 นะคะ ก็เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ มีเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ สีมงคลค่ะ สีมงคลประจำวันพุธนี้ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ขอให้เลือกใช้สีเหลืองนะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงานนะความสำเร็จต่างๆ ให้เลือกใช้สีส้ม ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการเงินเลือกใช้สีดำหรือสีเทานะคะ แล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงสีชมพูนะคะ ในวันนี้ พุธที่ 24 มีนาคม 2564 ค่ะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคของคุณมาเลข 7 เลขเดียวเลยนะคะ กระทำการใดๆเลือกใช้เลข 7 ในเรื่องของการงานวันนี้เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ว่า ก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จ คือทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จนั่นแหละ แต่ว่าอุปสรรคมันจะมาอยู่ตลอดนะคะ คือเราทำงาน คือไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันก็จะมีอันนั้นต้องไปแก้ไข อันนี้ต้องเหนื่อย อันนั้นต้องลุย คือต้องทำงานในเชิงรุก แล้วก็ออกแนวแบบ ต้องใช้พลังกาย พลังใจ ใช้ความอดทน ใช้ความมุ่งมั่นสูงมาก แต่ว่าก็สามารถที่จะจัดการได้ประสบความสำเร็จได้เพียงแต่มันเหนื่อยนะคะ ก็โอเค สู้กันต่อไปนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ บางท่านอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ยังไงก็ตามแต่งานคุณต้องกระทำการในเชิงรุกเท่านั้นนะคะ การเงินก็มีปัญหาที่จะต้องจัดการอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องมีวินัยในการใช้เงิน ต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบรัดกุม มันต้องหมุนหน่อยนะคะ มันต้องหมุนหน่อย แต่ก็จัดการได้แหละ ความรักก็ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดวันอาทิตย์ คนที่เราอยากจะคุยก็ไม่ได้คุยนะ อยากคุยกับใครก็ไม่ได้คุยกับเขานะ อาจจะด้วยเราไม่ว่างเขาไม่ว่าง หรือทุกสิ่งทุกอย่างมันดูไม่เป็นอย่างที่คุณคิด ไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง ก็หงุดหงิดพอสมควร บางท่านนะคะ คนโสดบางท่านก็อาจจะพิจารณาใครบางคนอยู่ นะ แต่มันยังคือบางทีก็มีคนมาจีบนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจ <laughs> กลัว ไม่กล้า ระแวง คือหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็เลยเหมือนกับวันนี้ไม่คืบหน้า ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะ ต้องระวังอารมณ์นะคะ หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ เอาแต่ใจงอน งอนแบบไม่มีเหตุผล งอนเพราะต้องการเอาชนะ งอนเพราะว่าไม่ได้ดั่งใจ ก็อยากที่จะแบบ ต้องระวังการโวยวายนะคะ วันนี้มันมีแนวโน้มว่าคุณกับแฟนคุณพูดอะไรกันเนี่ยมันจะขัดกันตลอด เขาทำอะไรก็คือพอคุณต้องการให้เขาทำอะไร เขาก็จะไม่ทำแบบนั้น เขาอยากให้คุณทำอะไร คุณก็ไม่อยากจะทำ <laughs> มันก็เลยคือต้องประคองให้มากนะคะ วันนี้อย่างหงุดหงิดรำคาญใส่กันนะ <laughs> กลัวบานปลาย มาดูคนเกิดวันจันทร์กันค่ะ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคของคุณนะคะ128 128 การงานวันนี้ดีมากนะคะคือทำอะไรก็ดูโอเคดูดีไปหมดได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความคิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณมันดูดีไปหมดเลยนะคะปัญหาใหญ่ก็คือ การอาจจะไม่ได้ลงมือทำจริงจัง คือดีแต่คิดอะ <laughs> นึกไหมความคิดดีแล้วคำพูดคุณดีด้วยนะพูดอะไรดูดีดูโอเคไปหมดเลยนะยิ่งถ้าคุณไปพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการงานติดต่อทุกอย่างราบรื่นโอเคหมดเลยเข้าทางคุณหมดแต่พอจะทำจริงจังเนี่ยแหละมีปัญหาความเอาจริงเอาจังของคนเกิดวันจันทร์จะน้อยไปนิดนึงคือคุณอาจจะทำตามอารมณ์นะคะทำตามอารมณ์ทำตามความรู้สึกแล้วก็คือไม่ค่อยขยันแต่ว่าเก่งดี <laughs> ก็ต้องถ้าสมมติว่าความคิดดีพูดดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยเนี่ยถ้าลงมือทำจริงจังในความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนนะคะคือทำแล้วก็สำเร็จอะ การเงินนะคะการเงินก็พอใช้พอจ่ายสบายๆนะคะก็จะมีแบบว่าที่ต้องระมัดระวังที่ต้องเตือนกันหน่อยก็คือการค่าใช้จ่ายที่มันเยอะเกินไปตามใจตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ค่อยควบคุมอะไรอยากใช้ก็ใช้อยากจ่ายก็จ่ายมันก็เลยอาจจะ เขาเรียกว่าเกินความจำเป็นไปนิดนึงนะคะอย่าให้เดือดร้อนในอนาคตเนาะควบคุมไว้ก็ดีความรักก็จะเหงาๆหน่อยนะคะคนโสดก็รู้สึกเหมือนกับ เหงา คิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางท่านก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะต้องก้าวต่อไปนะฉันต้อง move on ฉันต้องทิ้งอดีตแต่ว่าถามว่าทำได้ไหมมันก็ยังทำไม่ได้มันก็ยังมีอารมณ์แบบเศร้าๆเหงาๆอยู่ก็พยายามหาอะไรสนุกๆทำก็แล้วกันนะคะอย่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคะอันนี้ฝากเอาไว้คือมันเป็นวันอ่อนไหวไงนะอ่อนไหวฟังเพลงเศร้านิดๆหน่อยๆก็อุ้ยฟูมฟายนะคะมันจะเยอะ ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วมันก็จะไม่ได้ดั่งใจนะคะอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยแฟนไม่มีเวลาให้ยิ่งเราเองเราอ่อนไหวอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางทีพอไม่ได้ดั่งใจหน่อยเราก็จะมาฟูมฟายมันจะเป็นอารมณ์ในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติแล้วก็พยายามที่จะใช้เหตุผลให้มากกว่านี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ82110 82110วันนี้ดีทุกเรื่องนะคนเกิดวันอังคารการงานก็ดีนะคะมีความมั่นคงความก้าวหน้าความคืบหน้าอาจจะไม่เยอะแต่ว่าถ้าคุณอดทนทำสิ่งที่คุณทำตอนเนี้ยนะคะไม่ต้องไปคิดหรอกว่าโอ้ยเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่าคือคุณไม่ต้องสงสัยมันสำเร็จแน่นอนแต่ว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณต้องสร้างความมั่นคงให้ตั้งแต่รากฐานในการงานของคุณนะคะถ้ารากฐานมันมั่นคงนะคะอนาคตมันดีแน่นอนคุณจะได้เงินได้ทองแล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าการเงินการงานของคุณมันจะมั่นคงก้าวหน้าไปในอนาคตเพียงแต่เริ่มต้นมันจะช้าแค่นั้นเองนะคะอดทนทำต่อไปนะคะขยันขยันหน่อยในเรื่องการเงินก็ดีนะคะช่องทางทำเงินใหม่ๆโอกาสทำเงินใหม่ๆยิ่งคนที่ทำเกี่ยวกับต่างชาติทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจออนไลน์อะไรต่างๆนานานะคะจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะแล้วก็คุณจะเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆแล้วถ้าสมมติว่าคุณคว้าเอาไว้นะโอกาสที่จะเป็นเงินเป็นทองแล้วเงินแบบว่าคล่องตัวสุดๆถือว่าดีมากๆนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย ในส่วนความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะคะคนโสดอาจจะเจอคนถูกใจ อาจจะมีคนในครอบครัวมีเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะแนะนำให้รู้จักกันและคุณก็รู้สึกว่า คุณชอบมีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อไปด้วยนะคะคนเกิดวันอังคารบางท่านนะคนโสดอาจจะ เป็นคนที่ช่วงนี้คุณใช้เวลากับครอบครัวเยอะคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจพอใจแล้วมีคนคุยก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรบางท่านมีต่างชาติมาชอบด้วยนะได้พูดได้คุยก็ถือว่าเป็นวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างที่คุณคิดมีความสุขฟินมากวันนี้คนที่มีแฟนก็มีความสุขเช่นเดียวกันได้ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกันนะคะ คือเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้ความรักเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นอาจจะได้พบเจอครอบครัวเป็นวันครอบครัวได้พูดคุยกันวางแผนอนาคตวางแผนการแต่งงานวางแผนมั่นหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเป็นวันที่เหมาะสำหรับความรักเลยทีเดียวนะคะสมหวังมีความสุข คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ เลขนำโชคของคุณ1081 1081เรื่องการงานถือว่า วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดังใจนะคะมันเหมือนกับว่าใจความคิดความอ่านหรือความคาดหวังของเราน่ะมันไปไกลละแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเอ๊ะมันต้องรอมันต้องอดทนเอ๊ะมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอ๊ะมันมีปัญหาโน่นต้องแก้ไขก่อนต้นปัญหาตรงเนี้ยคือมันเป็นวันที่เราต้องอดทนแล้วก็พยายามที่จะก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแต่ว่าคุณต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็คิดในทิศทางที่มันเป็นบวกแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะอันนี้ฝากคนเกิดวันพุธไว้อย่าไป ยอมรับปัญหานั้นว่าโอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มาท้อแท้ไม่ได้นะคะวันนี้คุณต้องสู้ในเรื่องการเงินยังคงเป็นเงินที่มาจากการทำงานนะถ้างานคุณก้าวหน้านะเงินมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยรวมแล้วถือว่ามีใช้มีจ่ายนะคะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของความรักอะดีมากคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจแบบที่ไม่ทันตั้งตัวช่วงเดินทางช่วงไปทำงานช่วงที่ไปติดต่อประสานงานอะไรก็ตามแต่อาจจะมาทางสายงานนะคะเป็นโดดเด่นทางนั้นมากกว่า เจอแล้วแบบว่าอาจจะมีแบบพอคุยกันตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดอะไรคุยไปเฮ้ยดีอ่ะ รู้สึกว่าโอเคเลยถูกใจทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนจะบอกว่ารักแรกพบก็ได้อันไม่ทันตั้งตัวแต่ว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆนะคะว่าจะพัฒนาได้หรือเปล่าแต่วันนี้นะ สวยหล่อ perfect ออกจากบ้านเลยนะคะเพราะว่าโอกาสมันจะมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวแล้วคุณจะรู้สึกว่าชอบมากเราจะได้ไม่เสียใจว่ารู้งี้ฉันแต่งหน้ามาหน่อยดีกว่านะคะอ่ะเตรียมพร้อมกันไว้ในส่วนของคนที่มีแฟนก็ดีนะคะวันนี้รักกันดีมากเอาใจใส่ดูแลฟินนะคะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นวันของความสุขนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ35 35การงานนะคะยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะบางท่านมีโอกาสใหม่ๆมีการวางแผนงานมีการวางแผนขยับขยายมีการวางแผนว่าจะทำอะไรใหม่ๆอาจจะไปติดต่อประสานงานนะคะในการขยับขยายงานซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูแบบว่าดูโอเคมากนะคะอาจจะมีความล่าช้าบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าล่าช้าไม่เป็นไรนะคุณสามารถวางแผนไว้ก่อนแล้วก็มันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ค่อยๆทำไปทีละ step ทีละขั้นทีละตอนนะคะอย่าลัดขั้นตอนแต่โดยรวมแล้วไม่ว่าไปคุณไปพูด คุยงานติดต่อประสานงานอะไรก็ตามแต่มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะมีล่าช้าบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะไม่ต้องใจร้อนนะการเงินก็ใช้จ่ายได้สบายๆค่าใช้จ่ายคุณก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนแต่มันก็บางทีมันก็จะเยอะไปนิดนึงนะคะทีนี้ในส่วนของคนเกิดวันพฤหัสบดีเรื่องเงินเนี่ย ขอให้มีวินัยในการใช้เงินให้มากกว่านี้บางทีนะคะ เราอาจจะมีความไม่สบายใจบ้างว่า อนาคตการเงินจะเป็นยังไงถึงสิ้นเดือนไหมเดือนหน้าจะเป็นยังไงสิ้นปีจะเป็นยังไงนะคะถ้าเราวางแผนซะตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็พยายามที่จะใช้เงินตามที่สมควรจะเป็นนะวางแผนดีๆให้รัดกุมและใช้เงินตามที่ควรจะเป็นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในส่วนความรัก คนโสดเหงา นะคะเหงา หลายๆท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับมันมีคนที่คุณชอบนะอาจจะอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบหรือพยายามตามจีบหรือพยายามที่จะตามส่องใครบางคนแต่ว่าเขายังมองไม่เห็นเรา เขายังมองไม่เห็นเราเขายังเฉยยังมีท่าทีเฉยคุณก็จะรู้สึกแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะสบายใจบางท่านนะคะไม่ใช่ตามคนใหม่นะบางท่านตามคนเก่ารอคนเก่าเมื่อไหร่เขาจะทักมาโน่นนี่นั่น แม่หมอแนะนำว่าเราต้องพยายามที่จะสร้างความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าดีกว่านะคะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนแนวคิดของตัวเราเองเพื่อที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะก้าวต่อไปจะจีบใครเราก็ต้องเสริมสร้างความมั่นใจเราก่อนตอนนี้แค่คุณจะบอกเขาคุณยังไม่กล้าเลยเพราะคุณอาจจะกลัวว่าเรารวยไม่เท่าเขาเราสวยเราหล่อไม่เท่าเขาไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับก่อนสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วค่อยจีบนะโอกาสสำเร็จก็มีนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะความรู้สึกก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่วันนี้รู้สึกอาจจะมีเหงามีคิดถึงแล้วก็น้อยอกน้อยใจแฟนไม่สนใจเราเลยวันนี้คุณอ่อนไหวมากกว่าปกติไงนะคะทุกวันแฟนคุณก็ทำงานแหละแต่วันนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณรอคอยเขามากกว่าปกติอยากพูดอยากคุยแล้วก็เลยจะมีงอนๆนะก็เอาพอดีพอดีก็แล้วกันนะคะ อย่าให้มันไร้เหตุผลว่างั้นเถอะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ392 392เรื่องของการงานนะคะดีมากวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงจะช่วยเหลือคุณมากกว่าปกตินะคะ ในขณะเดียวกันนะคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นผู้หญิงคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ก็ได้แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นดีแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขแต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นจุดอ่อนหน่อยก็คือความกระตือรือร้นเราเองเราอาจจะออกแนวแบบรักสบายไปนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่แบบนั่งโต๊ะเป็นส่วนใหญ่นะคะอ่ะก็กระตุ้นตัวเองหน่อยก็ดีเนาะแต่ว่าโดยรวมมันดีอะนะคะ ในเรื่องการเงินก็ดีคล่องตัวนะคะอยากจ่ายอะไรก็จ่ายได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในขณะเดียวกันนะคะการเงินของคุณต้องถือว่าที่ต้องระมัดระวังคือรายจ่ายที่มันไม่จำเป็น คือแต่คุณมีจ่ายไงคุณก็เลยไม่ค่อยได้คือไม่ได้รัดเข็มขัดเรารู้สึกเหมือนกับว่าก็ฉันทำงานมาฉันหาเงินมาได้ด้วยตัวเองฉันอยากจะจ่ายอยากจะซื้อมันก็ต้องได้มันก็ได้ แต่ว่าก็ถ้าเบาๆหน่อยก็ดีนะคะในส่วนของคนความรักค่ะคนโสด คุณก็ยังอยู่กับความโสดของตัวเองนะคะไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้สึกว่าก็อยู่แบบนี้มันดีแล้วอะนะคะไม่อยากหาเหาใส่หัวไม่อยากที่จะมีเรื่องกังวลใจเรื่องความรักก็เลยไม่สนใจใครดีกว่านะคะค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะในส่วนของคนที่มีแฟนนะคะก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างคุณกับแฟนนะคะมีปากเสียงกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะไม่เข้าใจกันพูดคุยกันใช้คำพูดไม่ดีพูดขัดหูกันทำอะไรที่มันเป็นลักษณะเหมือนลิ้นกับฟันจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเราปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะอย่าเก็บมาคิดอย่าเก็บมาคิดว่ามันเป็นปัญหาให้คิดซะว่าอ๋อคนอื่นก็เป็นแบบนี้แหละคนมีแฟนก็ต้องมีบ้างประมาณเนี้ยนะคะ มันก็จะไม่เกิดปัญหาเนาะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ 925 925 วันนี้ไพ่งานมาทั้ง 3 ใบนะคะนั่นหมายความว่าวันนี้เรื่องของการงานสำหรับคุณแล้วเด่นมากที่สุดนะคะทำงานนะการงานอาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าคุณเองคุณยังต้องใช้ความพยายามยังต้องอดทนนะบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าหรือฉันจะไปหางานใหม่ดีเหมือนกับตัวเองทุ่มเทไปตัวเองเหนื่อยแล้วมันไม่ได้ผลมันไม่สำเร็จเริ่มเหนื่อยที่จะรอแล้วนะคะบางท่านพยายามที่จะคิดหาโอกาสใหม่ๆ อดทนไปก่อนนะคะอดทนไปก่อนหลายสิ่งหลายอย่างคือคุณทุ่มเทมาจนหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียวนะคะมัน9ไม้ละอีกไม้อีกท่อนเดียวก็จะครบ10ไม้นะคะอดทนไปก่อนนะคะต้องคือมันต้องบอกว่าวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคาดคิดคือแต่ถ้าเราลดความคาดหวังของเราลงแล้วก็พยายามหาความสุขกับปัจจุบันว่าอ๋องานที่เราทำมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นในเรื่องการเงินก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะมีพอใช้พอจ่ายไม่ได้ถึงกับขั้นแบบว่าเดือดร้อนนะคะแต่ว่าก็มีการวางแผนหน่อยก็ดีว่าอนาคตทำยังไงเงินถึงจะได้มากขึ้นจะได้พอกับค่าใช้จ่ายจะเหลือเก็บจะไปทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่าไปวางแผนไปนะคะแต่ว่าโดยรวมตอนนี้มันก็ยังดีอยู่นะคะ ความรักก็จะวุ่นวายใจหน่อยคนโสดหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะอาจจะด้วยงานเยอะหรือชีวิตมันวุ่นวายทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะสนใจเรื่องความรักในวันนี้ก็ปล่อยไปเนาะ <laughs> ทำงานเราไปดีกว่า นะส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็เรื่องงานเช่นเดียวกันที่ทำให้เหมือนว่า ชีวิตความสัมพันธ์ของคุณมันจะวุ่นวายเราทำงานแฟนเราทำงานนะคะแล้วก็พอเวลามาพูดมาคุยกันบางทีอาจจะด้วยความเหนื่อยหรือด้วยความที่แบบหงุดหงิดพอคุยกันแล้วก็จะไม่ค่อยแบบพูดไม่ถูกหูกันแล้วก็จะแบบว่าไม่ยอมนะต่างคนต่างหงุดหงิดต่างคนต่างจะเอาชนะกันมันก็เลยเหมือนกับจะวุ่นวายหน่อยเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกันไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกคำพูดต่างๆเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์ยังเป็นอะไรที่ยังวุ่นวายไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะก็ต้องประคองกันไปเรื่อยๆนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง7วันค่ะประจำวันพุธที่ 24 มีนาคม 2564 ขอให้มีความสุขแล้วก็ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีทุกท่านนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ